เว้นไปยืนอยู่ข้างเขาดู ของเขาพี่ยืนอยู่ตัวนี้ยืนอยู่ตัวนี้ เออสั้นละเออ สั้นละสั้นละ ชูมือหน่อยชูมือหน่อยเออสุดยอด ยอดมาก <laughs>
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกค่ายค่าย ค่าย ค่าย
ว่าขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปเบิ่งดู เอาไปเลย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดกลับมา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  หยุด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  หยุดหยุด
เจ๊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  บังได้บังได้หนึ่ง สองสาม ว้าย
โอ้ยค่ายค่าย
บอกให้ แล้วไส้ลองกระโดดเข้าไปเบิ้งเบิ้ง
บ่
กระโดดเข้าไป
ได้บ่ได้ค่ายค่าย เขาเจ้าเขาเจ้าตรงนี้เขาเจ้า เขาเจ้า
อันนี้ พี่
หืม จะไปยังเท่านั้น ไปยังเท่านั้น
ลงมา
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ตกตกลงไม่ได้ลงไม่ได้ ระวัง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 
มันไม่ตก เนี่ยเห็นไหม มา
ไปไหนจะไปไหน
ถ้าแกไม่ลงมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมา ขึ้นมา
เขาจะลงมาเพื่ออะไร โอ้ยมาผ่านเลยใจเหลือ
พอแล้วพอแล้ว
มานี่มานี่ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เข้าที่ ระวังไป
หยุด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 ค่ายแล้วพอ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  พอพอ
ข้าวเจ้าออกไป